โอเค มาต่อใน part ที่สองครับ หลังจากที่เรานั้นได้เล่นไปตอนมืด ถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้ก็คงจะเป็นตอนเช้าแล้ว อุ้ย
มา
นี่ต่อจาก part ที่สองเลย
อุ้ย
ตอนนี้เราได้เจอหมีบ้าที่วิ่งไวกว่าเดิม
สามตัว
แบบมันบ้าจริงๆอ่ะมันหน้าตาบ้ามากเลย
อีกตัวหนึ่งนอน อีกตัวหนึ่ง
แบบดูกระหายเลือดมากทุกคน
อาที่มาตีทะบูน่ะระวังเด้อ
ผมก็เลยเรียกว่าหมีบ้า เพราะมันการหน้าตามันกระหายเลือดอ่ะ
เนี่ยนั่นที่อย่าไปอยู่
น่ะน่ะน่ะตรงตรงตรงไหนสัก
ก็ตาย
ตัวไหนก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ดีมันก็แบบหน้าตาแบบอ้าเปลี่ยนไป
นาทีเชื่อเราไปข้างหลังดีกว่า
อืมพี่ว่าด้านหลังน่าจะปลอดภัย
เนี่ยหน้าหลังเนี่ย
อืม แต่ตอนนี้หน้าจอพี่เป็นสีแดงละ
มา
แดงอลามเลยอะ
เราไปด้านนี้ดีกว่า
อืมโอ้ย อันนี้ อันนี้วิดีโอแรกได้อัปโหลดลงแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยลงตอนเช้า
อาทิมานี่
เฮ้ย ว้า เด้งไปแล้วเหือ
อาทิมาอยู่ด้านหลัง
คอหักคดีพลิก แต่แน่แน่แน่
เพื่อนเพื่อนฉันโกรธแล้ว
ไหน
เพื่อนโกรธ
เพื่อนใคร
เฮ้ยเพื่อนมีปืนเพื่อนมีปืนช็อตไฟฟ้า
โอ้ย
ลองยิงหน่อยเพื่อน
โอเค เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวพอจบคลิปนี้พี่ต้องไม่รีบไปลง part สองต่อ เอ้ย part หนึ่งก่อน part หนึ่งไม่ได้ลงเลย
อาทิไม่ได้อะไรอ่ะ เนี่ย
นี้แค่ตอนนี้นะ แต่พอทุกคนได้ดูก็น่าจะ part หนึ่งก็น่าจะลงมาแล้วนะ
อาทิคิดว่า เรารีบไปเถอะ ตอนนี้มันยังไม่มา
อืม เออ ตอนนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้ หมีโยโย่
อาทิเราขึ้น อาทิว่าเจอเครื่องบินด้วย
พี่จะลองเปิดร้านค้า เงินพี่ก็ไม่ได้มีมากมาย
แต่เงินเพื่อนมีเยอะนะ
โอ้ยก็พอๆพี่นะ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่ของพี่ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ
ก็ซื้อไว้ได้ ก็อยากลองเก็บตังค์ไว้ซื้อเนี้ย เนี่ยอันเนี้ย
ของพี่หนึ่งร้อยหกสิบสองส่วนของเปอร์นั้นเจ็ด เอ่อ
อันที่รอกัน
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอ้ย เปอร์ พี่เจอบ้านหลังนึง
รอก่อน
ตามมาตามมา เดี๋ยว
ไปแล้ว
นักสำรวจพร้อมเดินทาง
เดี๋ยวนาทีอย่ามาบอก เดี๋ยวดูหลังด้วย
บอกเลย มี jump scare เยอะ เฮ้ย พี่มองไม่เห็นหมีเลยเมื่อตะกี้
เอา เอาเครื่องมาค้าง
น่ะหมีตรงนั้นอะตรงนั้นอะที่พี่มองอยู่อะ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้วแหละ นี่ปื้อดูหลอนมาก
เรา
ตึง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 
น่ากลัวทำไมเพื่อนเดินเร็วกว่านาทีอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รีบไป โอ้ น่ากลัวมาก ตอนนี้เรา
ถ้าคลิปนี้คนดูถึงหนึ่งร้อยคนกดไลค์ถึงสิบแล้วก็คนกดติดตามเออในช่องผมถึงแปดสิบผมจะลองทำเกม
อืด
ที่บอกไปใน part หนึ่งดู ไม่รู้ว่าบอกไปตอน part หนึ่งหรือยังนะ ว่าเออจะแบบต้องมีข้อเสนออะไรบ้างถึงจะทำ
ตอนนี้เราก็ได้มาตัวสักสองลูกแล้ว
โอ้ย โคตรแบบ
น่ากลัว
หลอนว่า
เฮ้ย กลับบ้านหรอ
ไม่ใช่บ้านปื้อที่ใหม่ โห สุดยอด
เราเดินมาแบบไกลมากอะ
เราเดินมาไกลมากใน
นั่นคือบ้านเรานะ
part สอง
นี่ครับหน้าที่เราก่อน
โอ้เช้าแล้ว
โอเคโอเคตัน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 
อาหารหมีเต็มเลย
ตันเต็มเลย
บอกเลยพี่ว่าได้เจอหมีใหม่ๆชัวร์
อืมใช่ เขาน่าจะเนี่ยมาแล้ว
อืมไหน
เรามาโผล่ที่ใหม่
โหเพื่อนเรามาโผล่ที่ใหม่เลยอะ
รอก่อน
โคตรสุดยอดอะ
ไปไปไป
พวกเรามันแบบนักสำรวจโดยแท้ แต่ตอนนี้คือแบบ
ตอนนี้ปิดไฟฉายก่อน
หมีคือแบบไม่น่าจะมาหาพวกเราแล้วมั้งอยู่ไกลขนาดนั้นเฮ้ยเพื่อนเราจะได้เจอรูปภาพที่น่ากลัวขึ้นก็ได้นะ นี่รูปภาพอะไรอะ หมีขอพรเหรอ
โตกว่าเดิม
อ๋ออะไรอะ
น่ากลัว
ครึ่งหมีครึ่งมนุษย์ส่วน What the hell แม่นะ หมีมนุษย์คืออะไรก่อน หมีมนุษย์เหรอ
หมีมนุษย์ มนุษย์ของเราเหรอ
มนุษย์ หมีมนุษย์ มันต้องนึกภาพยังไงวะ
หมีมนุษย์
ก็ก็ให้หมีโยโย่เนาะ เฮ้ยอะไรอะ เมื่อกี้มันมีอะไรอยู่บนฟ้าด้วยอะไอ้ก้อนแดงๆ อืม
อาที่เราอยู่บ้านไหน อาที่
ไกลก็ไม่เป็นไรเท่าถ้าไกลอ่ะยิ่งไกลพี่คิดว่าผี
หมดแล้ว ที่หมดเราเจอที่ใหม่ อาที่ดูเครื่องดูดิ
อืมก็ที่ใหม่อยู่แล้ว
เนี่ยว่าเจอบ้าน
เนี่ยมันใหม่มากเลยนะ
เนี่ยบ้าน
แล้วไหนบ้าน
อ๋อร้านค้า
ร้านค้าขายของชำ
ร้านค้า ร้านค้ามาเปิดที่นี่เลยเหรอ
โอ
เฮ้ย้ ที่ใหม่
<coughs> อะไรอ่ะ อุ้ยดวงตา
ดวงตาไป
รูปดวงตาครับ กลัวสัตว์ร้ายผมไม่กลัว ตอนนี้ไม่กลัวอะไรเลยอะกลัวสัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าในนี้มีข้างล่างเหรอเอ้ย โอ้โหอัจฉริยะระดับอัลเบิร์ตเปิ้ลเปิ้ลลงไปก่อนเลย
อ่ะ
พี่กลัวอยู่ พี่ก็กลัวแหละ
ได้เลย อันนี้เราเปิดไฟฉายไง
อุ้ยโคตรหล่อนะ กลัวกลัวแบบมันมีหมีออกมา
การจำสแกร์
อืมแบบ jump scare แบบแย่
มืด
ชัดเจนเปิด โคตรหลอนบอกเลย ถ้ามีหมีมานะพี่บอกเลยเราจะทำการปิดคลิปทันทีครับ ผมบอกเลยผมลง ผมลงให้ ดูดิ มีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
เอ้า
ที่จะเจอตู้แบบได้ แอบได้ขนาดนี้
ชัดเจนแจ่มแจ้งครับ ไปไหมไปไปไปเปิดตรงต่อตรงต่อเว้ย โอ้โห
ปิดก่อนเลย อย่างแรก
มันดอหรือเปล่าวะเนี่ยเปิดปิดปิดอันนี้
ปิดก่อน
เราเรากลัวเรากลัวเว้ย คณะสำรวจเอ้ยคณะสำรวจเริ่มกลัว
ไม่ได้ดอแน่นอน
อืมดอชัวร์โอ้โหนี่มันดอสองจุดศูนย์ชัดๆ ถ้าลงมาที่นี่แล้วได้เงินร้อยล้านผมก็ไม่เอาอะ กลัวเกิน
ฮะ เป็นห้อง
แต่เพื่อผู้ชมครับ ผมจะทำครับ
ดอหรือเปล่า
เพื่อผู้ชมเรายอมมากลัวนะครับ หลอนเวอร์ เมื่อไหร่จะเจอหมีวะเนี่ย หมีออกมาดิ
เฮ้ยอยู่ในตู้ป่ะ
หมีอยู่ในตู้เนี่ยนะ ไม่ใช่หรอกมั้ง ถ้าไม่มีอะไรนี่คือแบบ โอ้โห
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็เจอที่ใหม่
อืม ที่ใหม่
ลึกเกิน
ลึกเวอร์เลยเปอร์
มีสองข้าง มีสองข้าง ทางนี้ไม่มีอะไรไป ทางนู้น
เออนี่ดิ ไม่เสียงอะไร
คิดเอง
โอเค เราจะทำให้ค้างคาให้คนดูมาดูเองนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เนาะ เพราะว่าเรากลัวเกินไปแล้ว แล้วก็ให้ผู้ชมมาลุ้นกันเองว่าจะมีอะไรต่อไปนะ แต่เราก็จะเออออกจากเกมนี้แล้ว เพราะกลัวมากๆเลยอ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไปก่อน
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ